ผมสวัสดีครับ
ดำๆด้วย
ผม จ็อบ เจ พี สลันเนอร์นะฮะ วันนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมนะฮะ คือผลิตภัณฑ์ Apple ชิ้นหนึ่งครับ มันคืออะไรต้องติดตามชมนะฮะ ห่อกล่องมาสวยมากครับ เนื่องในวันคริสต์มาสครับผม นี่นะฮะ โอ้ ครับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้นะฮะ คือ iPod Touch fifth Generation นะฮะ คือหรือ iPod Touch รุ่นที่ห้านะครับ ตอนนี้มันก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วฮะ แล้วมันก็อยู่ในมือผมครับผม แล้วตอนนี้ผมก็ได้เป็นเจ้าของ iPod Touch รุ่นที่ห้าตัวนี้แล้วนะฮะ วันนี้สิ่งที่ผมจะมาให้ดูนะก็คือแกะกล่องให้ดูครับ หรือในคนฝรั่งเรียกว่า Unboxing ครับผม อันนี้ก็เป็น iPod Touch นะฮะ สีดำนะฮะ รุ่น สามสิบสอง จิกครับผม นี่ฮะ โลโก้ก็จะเป็น Apple จะเป็นสีดำนะฮะ ตัวหนังสือก็จะเป็นสีดำเพราะว่าผมซื้อรุ่นสีดำมานะฮะ โอเคครับ ผมก็จะเปิดแกะกล่องให้ดูเลยนะฮะ นะฮะ โอ้ เนี่ยฮะ โอเคครับ ผม อ่า ครับ สิ่งที่มีมาให้นะฮะ ก็คือ iPod Touch หนึ่งเครื่องนะฮะ สีดำครับผม นี่นะฮะ ฮะ แล้วสิ่งที่เห็นตอนเปิดกล่องนะฮะ จะเขียนคำว่า Design by Apple in California นะครับ คือดีไซน์ที่ เอ่อ รัฐ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศอเมริกานะครับ แต่ฐานผลิตก็ยังอยู่ที่ประเทศจีนอยู่นะฮะ ก็เชิญรับชมแล้วว่าข้างในมันมีอะไรมาให้บ้างนะฮะ สิ่งที่มีมาให้ตอนแรกนะครับ ที่รัดพลาสติกอยู่นี้นะฮะ มันก็คือแผ่นแรกก็คือ Quick Start Guide นะฮะ หรือว่าคู่มือการใช้งานนะครับ แผ่นที่สองนี้ก็ จะเป็น Apple iPod Touch Info นะฮะ ก็คือรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ iPod Touch นะครับ แล้วแผ่นที่สามที่มามีมาให้ก็คือ Apple Sticker นะฮะ ก็จะมีมาให้สองดวงครับผม นี่ก็จะเป็นรายละเอียดเหมือนกันนะฮะ ครับผม แล้วสิ่งที่อยู่ในกล่องชิ้นแรกนะฮะ ที่มีมาให้นะก็คือหูฟังดีไซน์ใหม่ของทาง Apple นะฮะ ซึ่งมีชื่อว่า Apple EarPods ครับผม สิ่งที่สองที่มีมาให้นะครับ ที่พันอยู่นี่นะฮะ ก็คือสาย ยู เอส บี ซึ่งทาง Apple ดีไซน์หัวมาใหม่นะฮะ ซึ่งรุ่นก่อนเป็น สามสิบ พินนะฮะ แต่มาในรุ่นนี้เป็น แปด พินนะฮะ ซึ่งมีขนาดเล็กมากครับผม แล้วสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยใน iPod Touch รุ่น fifth Generation หรือรุ่นที่ ห้า นี้นะฮะ ก็คือสายคล้องนะฮะ ซึ่งมีชื่อว่า iPod Touch Loop นะฮะ มีสีดำครับผม เพราะว่าผมซื้อสีดำมานะฮะ สายที่ให้มาก็จะเป็นสีดำนะฮะ ก็ ก็ในที่มีมาให้นี้นะฮะ ก็จะมีแค่นี้นะฮะ ก็ขอบคุณมากครับที่ดูรับชมวิดีโอนี้นะฮะ ขอบคุณมากครับ ยังยังนี่ฮะ